สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานน่ารักน่ารักกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นตัวคัพเค้กครีมชีสค่ะ ซึ่งทั้งตัวเนื้อเค้กเองแล้วก็ตัวครีมด้านบนเองเนี่ยจะมีส่วนประกอบของครีมชีสนะคะทำให้เค้กของเราเนี่ยไม่เลี่ยนรับประทานง่ายนะคะแล้วก็สูตรที่เราจะให้วันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่หวานน้อยกำลังพอดีพอดีนะคะ ไม่หวานมากเกินไปค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ เอาในส่วนของตัวเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ ก็จะต้องประกอบไปด้วยเนยสดค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนยสดรสเค็ม 120 กรัม เราก็เลยไม่ต้องเติมเกลือเพิ่มนะคะ ครีมชีส 120 กรัมค่ะ แป้งเค้ก 120 กรัม น้ำตาลไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลทรายละเอียดก็ได้นะคะ 80 กรัม สามารถปรับเพิ่มได้ถ้าชอบหวานมากกว่านี้นะคะ ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟองค่ะ เบกกิ้งโซดา 1/4 ช้อนชา ผงฟู 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นกลิ่นวานิลานะคะ ครึ่งช้อนชา อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ วัตถุดิบของตัวเค้กเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำในส่วนของตัวเค้กกันก่อนค่ะ ก็เราจะเริ่มจากการร่อนส่วนของของแห้งรวมกันให้หมดเลยนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเนี่ยให้เติมเกลือลงไปก็สามารถนำมาร่อนพร้อมกับขั้นตอนของของแห้งตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ก็ร่อนส่วนผสมทั้งหมด 1 รอบค่ะ การร่อนแป้งเนี่ยนอกจากจะทำให้เค้กของเรานุ่มฟูเบาขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ เราสามารถกรองเอาสิ่งสกปรกที่อาจจะติดมากับแป้งเนี่ยออกได้ด้วยเช่นกันนะคะ เราร่อนเสร็จแล้วก็พักในส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของของเปียกของเหลวของที่มันแยะๆนะคะกัน ก็จะเริ่มจากตีเนยกับครีมชีสรวมกันเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการทำเนื้อเค้กเนี่ยเราจะใช้ตะกร้อมือนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็สามารถทำตามได้เช่นกันนะคะ อาจจะต้องออกแรงมากกว่าเสียเวลากว่า แต่ว่าก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ คนๆให้เขาพอคลายตัวนิดนึงนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นน้ำตาลทรายละเอียดสำหรับเบเกอรี่นะคะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปทีละนิดค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ ถ้าใส่ลงไปรวดเดียวเดี๋ยวมันจะคนให้เข้ากันได้ยากค่ะ แบ่งใส่ประมาณ 4-5 ครั้งก็ได้นะคะ เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าส่วนผสมของเนยกับครีมชีสเนี่ยเขาจะเริ่มขึ้นฟูค่ะ สังเกตได้ว่าถ้าเขาขึ้นฟูเนี่ยสีของเขาก็จะขาวขึ้นกว่าเดิมแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ก็เช่นกันนะคะ ให้ใส่ลงไปทีละฟอง แล้วก็การใส่ไข่ไก่เนี่ยแนะนำให้ตอกแยกถ้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราตอกใส่ลงไปในส่วนผสมเลยเนี่ย ถ้าหากว่าไข่เน่าเนี่ยเราจะต้องทิ้งทั้งหมดที่เราทำมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มค่ะ ก็เสียเวลาเสียแรงล้างถ้วยสักใบเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ หลังจากใส่ไข่ไก่ลงไปทั้ง2ฟองแล้วนะคะ คนจนเขาเข้ากันดี เราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะใส่ของแห้งที่เราร่อนเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ ก่อนจะใส่แป้งเนี่ยให้เราปาดเอาพวกส่วนของเนยที่มันติดอยู่ตามขอบอ่างอย่างเงี้ยนะคะ ลงมาด้วยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่แป้งลงไปเนี่ย เราจะไม่ใช้ตะกร้อในการคนแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นไม้พายในการคนตะล่อมให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ลักษณะของตัวเนื้อเค้กเนี่ยเขาก็จะมีความคล้ายๆกับตัวบัตเตอร์เค้กนะคะ แต่ว่าจะมีความหอมกลิ่นของครีมชีสแล้วก็มีรสของครีมชีสมาด้วยนะคะ ซึ่งมันทำให้ไม่เลี่ยน แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบใครเป็นสาวกของครีมชีสเนี่ย เมนูนี้ค่อนข้างเหมาะค่ะ คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ แป้งเข้ากันดีกับพวกเนยแล้วก็ครีมชีสเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าตัวเนื้อเค้กแป้งเค้กของเราเนี่ยไปหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เราทำเป็นคัพเค้กนะคะ ตัวถ้วยของเราจะเป็นถ้วยกระดาษเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปจนเกือบจะเต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปประมาณเศษ3/4ของพิมพ์ก็ได้ค่ะ จำนวนของถ้วยที่เราได้ในวันนี้เนี่ยตามสูตรนี้นะคะ จะได้ประมาณ 10 ถ้วยค่ะ หลังจากที่เราหยอดตัวเนื้อเค้กลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะเคาะค่ะให้หน้าของเขาเนี่ยเรียบเนียนลงไปนะคะ แล้วก็เคาะไล่อากาศด้วย เมื่อเราเคาะจนเขาเรียบลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะนำเข้าอบค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 170 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 30-35 นาที อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยค่ะ เมื่อในระหว่างที่เรากำลังอบเนี่ย เราก็จะมาตีตัวครีมด้านบนที่เราจะแต่งตัวคัพเค้กของเรากันนะคะ ก็วัตถุดิบเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากเนยสด 100 กรัม ครีมชีส 100 กรัม แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 50 กรัมนะคะ สูตรนี้หวานน้อยค่ะ แล้วก็ในช่วงของการตีครีมด้านบนเนี่ยเราขอทุ่นแรงด้วยการใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีสามารถใช้เครื่องตีมือได้เลย เพราะว่ามันสามารถทำได้เหมือนกันแต่จะออกแรงมากนิดนึงนะคะ พอดีช่วงเย็นเนี่ยเรามีธุระที่ต้องทำหลายอย่างก็เลยขอลดระยะเวลาในการทำตัวหน้าเค้กนิดนึงนะคะ ก็ตีให้เขาพอเข้ากันค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่แบ่งใส่ประมาณ 3-4 ครั้งก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปจนหมดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตีด้วยสปีดกลางค่ะ จนกว่าตัวครีมของเราเนี่ยจะขึ้นฟูค่ะ การขึ้นฟูก็เช่นเดิมค่ะ สังเกตได้จากสี ถ้าสีของเขาขาวขึ้น แล้วก็ดูฟูเบาขึ้นแบบนี้เนี่ย ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็ปิดเครื่องตีแล้วก็สามารถนำไปแต่งเค้กได้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเค้ก2สีค่ะ เป็นเค้กที่ มีสีขาวกับสีชมพูนะคะ เราก็เลยจะแบ่งส่วนแรกเนี่ยใส่ถุงบีบไปก่อนค่ะ ส่วนอีกสีนึงเนี่ยเราจะหยดเป็นสีชมพูสีแดงลงไปแบบนี้นะคะ ใส่น้อยๆค่ะ อันนี้เนี่ยเราหนักมือไปนิดนึงนะคะ สีมันก็เลยออกมาค่อนข้างแป่นแหลนค่ะเพื่อนๆ สีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีผสมอาหารแบบน้ำธรรมดาเลยนะคะ ก็ใช้ไม้พายเนี่ยคนๆๆๆให้สีเขามีความสม่ำเสมอเท่ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปใส่ถุงบีบ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะทำให้เขาออกมาเป็นทูโทนนะคะ เราก็เลยใส่ถุงบีบที่มี ตัวครีมของเรา2สีเนี่ยลงไปในถุงอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่หัวบีบลงไป แล้วเวลาบีบเนี่ยก็จะได้ลวดลายน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ สีของเขาจะออกมาเป็นทูโทนแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลย ถ้าเราผสมให้สีชมพูมันมีความพาสเทลกว่านี้นะคะ ก็จะดูน่ารักกว่านี้ไปอีกค่ะ อันนี้ สีแหลนไปนิดนึง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาบีบออกมาจะเป็นทูโทนแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ การบีบครีมเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าจะบีบยังไงก็เอาตามที่สะดวกได้เลยค่ะ บีบครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตัวเนื้อครีมด้านบนเนี่ยต่อให้เราวางอยู่ในอุณหภูมิห้องนานแค่ไหนเขาก็ไม่ละลายนะคะ อันนี้เนี่ยเราวางไว้ด้านนอกประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ครีมของเราก็ยังไม่ละลายเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าวางไว้นานกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วางทิ้งเอาไว้เฉยๆเขาก็ไม่ละลายค่ะ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูคัพเค้กครีมชีสของเราในวันนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันดูค่ะ เพราะว่าทั้งเนื้อเค้กเนื้อครีมเนี่ยเขามีความไม่เลี่ยนแล้วก็รับประทานง่ายนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากใครว่างๆเนี่ยก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ